พัสดุมาส่งแล้วจ้า อันนี้เราสั่งมาเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรถของ Glossy Crazy ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากตัวเคลือบสีเลยค่ะ ตัวนี้ใช้ง่ายมากๆเลย แค่ฉีดแล้วก็เช็ดนะคะ ยิ่งเช็ดจะยิ่งเงาวับเลยค่ะ ดูความเงาของเขาก่อนทุกคน แล้วเขา confirm มาว่าไล่น้ำได้ดีมากๆ ทุกคนสังเกตดูฝั่งนู้นนะที่เราไม่ได้เคลือบน้ำเกาะเต็มเลย แล้วฝั่งเนี้ยเงามาก แล้วที่สำคัญน้ำไม่เกาะรถเลยจริงๆทุกคน มาต่อกันที่ตัวเคลือบยางนะคะ ตัวเคลือบยางดำนานดำทนกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พลาสติกสีดำที่สีซีดก็สามารถใช้ได้นะคะ ดูดิ เช็ดแล้วเหมือนเบิกอะไหล่ใหม่มาจากศูนย์เลย ตัวเคลือบกระจกแค่เทใส่ทิชชู่นะคะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วบริเวณกระจกเลยค่ะ หลังจากนั้นทิ้งไว้สัก ห้า นาทีนะคะ ให้น้ำยาเขาเซ็ตตัว ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ แล้วเช็ดไปอีกทีนึงค่ะ เท่านี้ทุกคนก็จะได้กระจกที่ใสกิ้งเลย แล้วน้ำก็ไม่เกาะแบบนี้เลยทุกคนสุดยอด ตัวเคลือบกระจกของเขาจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยค่ะ เซตนี้เลยค่ะทุกคน เลิศ